คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เก็บบรรยากาศงามๆอ่าสายน้ำอ่ามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ยเป็นแต่เย็นสบายเนาะ
ตรงนี้เล่นได้พี่น้อง
ค่ะ
ถ้ามองข้างหลังนี่ก็เลือกไปหน่อย ครับอันนี้ก็ล่างพอดีครับผม
ค่ะ ค่ะ พอดีเด็กหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
วังตะไคร้
บ่ บ่เป็นตะยานค่ะท่านผู้ชม เย็นเย็นน้ำค่ะ ใสสะอาดพร้อมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นำเชียร์กะมีแนวทางนำเสนอ เลขล่าง หลักสิบล่าง
ครับผม
ค่ะอ่าหกงวดติดยังบ่หลุด นี่คืองวดที่เจ็ดอ่า
โอ้ ครับผม
เพิ่นส่งให้ก็คือที่บ่สายดอกมั้งเนาะ
แมนครับผม
ค่ะอ่าเพิ่นหัวกระทรงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าเอาไปเว้าเอาตัวเลขค่ะ อ่า ตัวเลขนั่นก็มาจากสายพอจอยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขมันเป็นสายไผสายมันเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิว่าโอ้ยพอจอยคือ มีหลายหม่องหลายทีแท้อ่าเพิ่นมีเพื่อนมีกลุ่มมีเลขมีทีมาหูจักคนกว้างขวาง
ครับ
เนาะ
ครับผม
บ่ถือว่าละกว้างขวาง
กว้างจักหน่อย
ค่ะกว้าง
ครับผม
ค่ะ
ครับคือว่าเพิ่นก็อยากมาเป็นสะพานบุญให้เนาะครับผมเพิ่นได้แนวทางดีๆมาครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ เลขมันบ่หลายค่ะท่านผู้ชม เลขมันบ่ได้หลาย ก็เลยอยากเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังค่ะ
ครับ
อ่าก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขลางที่พอจอยนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ค่ะนำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอจอยกับทีมงานของพอจอยเนาะ
ครับผมกับสายพอจอย
ค่ะสายพอจอยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าตัวเลขนี่เพิ่นบอกว่าหลักสิบล่าง เดินยาวมาหกงวดติดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหกงวดติดก็คือเลขวิ่งอะล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวคันตัวเดียวนำเชียร์เพิ่นมักอยู่ดีค่ะ
หกงวดติด
เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาหลายเพิ่นอยากได้เลขวิ่งตัวเดียวค่ะค่ะ เดี๋ยวนำเชียร์สิพาไปเบิ่งตัวเลขเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นงวดแรกที่พ่อจ้อยเอามานำเสนอให้เด้อค่ะลักเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมบอกกันกับพ่อจ้อยพ่อจ้อยว่าบ่สัมผัสดอกนำเชียร์ <laughs> ว่าแต่งแต่เพิ่นให้เลขนำเชียร์มาตัวเดียว เข้าหลายงวดติดเลยที่ค่ะท่านผู้ชมสี่งวดติดห้างวดติดก็มีแต่ว่าเพิ่นว่าจะฟ้าวเอาออกเด้อน้ำเชี่ยจังซี่นะน้ำเชี่ยก็เลยบ่ได้เอาออกแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะบัดพ่อสิมาเอาออกบัดนี้ก็มาสัมผัสกันกับพ่อเพิ่นหลุด
ก็แปลกเนาะ
ก็ แม่น
ครับผม
เจ้าก็รู้เนาะเฒ่า
แม่นครับผมซ่อมกันมานี่ <coughs> เขาเขา พ่อให้สัมผัสหลุด
บ่ บ่แม่นว่าเฮาเว้าเอาเนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ก็เลยลงความเห็นกันว่าเฮาลักเอารถพอน้ำเชี่ยสิไปนั่งเว้าเอาดอกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยสิเว้าเอาจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
อืมแต่ว่า เพิ่นเลขจับคู่นี่ถามพอจอยบ่น้ำเชื่อว่าเขาดีบ่
เลขจับคู่กะ มีบ้าง
มีเขามีรถแม่นบ่แต่ว่าอ่า
แม่นแต่ว่าหลักสิบเพิ่นมันบ่หลุด
หลักสิบ
ของเขาเจ้า
ครับตัววิ่งบ่หลุดเด้อครับผม
ค่ะ บ่หลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับพอดีเนาะถ้าพี่พี่น้อง เอฟ ซี ได้หลักหน่วยแม่นๆก็มาประกบลองเบิ่งครับผมกับหลักสิบพอจอย
เนาะ
ครับผม
งวดนี้สิมาอีกอยู่ดอกนะเจ็ดเพราะว่าฝันซ้ำอีกเลยดิเฒ่าข่อยขี่จักรยานกับเจ้า
โอ้เปิงน้ำเชี่ยนี่
ล่าสุดเลยดิเนี่ย
ครับ
หลังจากออกคลิปไปแล้วเนาะที่ข่อยฝันอันขี่จักรยานเทิงพูน
แม่น
ขาบซื่อๆ
ที่เพิ่นว่าถ้าอยากได้เงินไปเอาจักรยานไปขี่ไปเห็นบ่
เมียน
ครับ
เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเอาอีกแล้วขี่กันกับเจ้าแต่ว่าข่อยยังศูนย์ความ ไม่ยังเนาะวัน
สงสัยจะศูนย์
ศูนย์เจ็ดห้าบ่
<laughs> โอ้อย่าถิ่มอย่าถิ่มสร้างเด้
อ๋ออันมันมีเลขล่างเลขบนเนาะ
อ๋อ
ค่ะ โอ้ยให้ลูกให้หลาน โอ้ยแม่เอ้ยให้น้ำเชี่ยผ้าพี่น้อง เอฟ ซี ถือกเด้อเถิน ต้นใส่งามบ่เท่า
ครับแม่ไส้งามแม่ไส้ใหญ่นี่ครับผม
ค่ะ เห็นน้ำเชี่ยฝันใดตัวแดงจึงครึ่งผ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียถือกเนี่ยเด้อแม่เด้อ ค่ะ คือทุกข์คือยากกันคักแท้เนาะ
ครับ
ค่ะผู้รวยก็รวยผู้จนก็จนค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
เอาให้พ่อได้อยู่ได้กินเด้อครับผมในแต่ละงวดไป
เนาะค่ะ ต้นบักใหญ่ค่ะแม่เพิ่นผู้งามค่ะคุณนะ ค่ะไปเข้าฝันน้ำเชี่ยในเด้อแม่ เอามาเบิ่งกันนะเถอะ เอาค่ะท่านผู้ชมอ่าเลขล่างเด้อค่ะ อ่างวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าเป็นงวดแรกที่นำมาเสนอเด้อค่ะ อ่าเลขพอจอย มีที่มากับทีมงานเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะหลักสิบล่างคือเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างคือหกกับสองจับคู่ เจ็ดหกกับเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหกกับเจ็ดสองจับคู่ค่ะ อันนี้คือเลขบ่ต้องกลับเลยเนาะเถาเนาะ
ครับสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
ค่ะ
ที่ว่าเขาเขาตลอดหกงวดนี่คือหลักสิบบ่น้ำเชีย
แมนแมนคือหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือเลขวิ่ง
แมนอยู่ครับผม
ค่ะ
คือหลักหน่วยนี่ก็มีเขาบ้างรุดบ้าง
แมนแมนค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
อันแต่ว่างวดนี้ก็ เบิ่งไปก่อนเนาะ
ครับผมเพิ่งไปนำกัน
ค่ะพิจารณา ไปก่อนเป็นงวดแรกค่ะท่านผู้ชมอันใดก็เกิดขึ้นได้ค่ะเลขเนาะมันมีเขามีหลุด
ครับ
ค่ะ ทางช่องก็นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะผิดถูกมากกะอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บ่มีไผสิรู้ว่าเลขออกตัวใดค่ะ
ครับ คำนวณตามสูตรครับผมตามสถิติ
ค่ะ ผู้เพิ่นฝัน เพิ่นกะเห็นมันกะตรงกันกับกองฉลากก็มีเนาะ
แม่นครับผม
คือคำนวณค่ะ โอ้บรรยากาศเย็นดีเนาะค่ะท่านผู้ชม ยามนอน อันได้ยินเสียงน้ำสิรับดีอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
คือยังฝนตกเนาะเถาเนาะ
แล้วน้ำตกมันไหลลง
แต่ว่าอย่าถ่วมเด้อ
ฝนบ่ตกครับตอนนี้
ค่ะ
อากาศกำลัง ครึ้ม
ค่ะ อยู่จนเพิ่นปิดเลยบ่เถา
เพิ่นประกาศเมื่อกี้เพิ่นประกาศเนาะ เปิดสองโมงถึงหกโมงครับผม
เปิดสองโมงเช้าถึงสิบแปดนาฬิกาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาคลิปนี้ก็สิไปออกอากาศมืออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชม สิเป็นจังสี่ล่ะค่ะส่องนี้ทำนองนี้ค่ะ เอาฝันน้ำเสียในเด้อแม่เอ้ยให้น้ำเสียผ้าพี่น้องถือสามตัวตรงๆในเด้อแม่ เฮียนน้ำเสียก็ให้แล้วพี่น้องเพิ่นก็อยากได้เงินไป ซื้อปุ๋ย ใส่เขา เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ตัวใดน้ำเชียก็นำมาบอกพี่น้องค่ะท่านผู้ชมอยากให้เพิ่นถืก เรียกตนเพิ่นติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะเอาเท่ามาเบิ่งอีกกันนะ เอาค่ะท่านผู้ชม อ่า เลขหลักสิบล่างเจ็ดเด้อค่ะหลักหน่วยล่างหกกับสองจับคู่เจ็ดหกเจ็ดสองค่ะเลขบ่ต้องกลับพี่น้องสิกลับกะกลับเนาะ
ครับผม
เลขบ่กลับกะตับแตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับสายวิ่งถ้ามักวิ่งก็วิ่งครับผมลองเบิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เสนอเป็นแนวทางพี่น้องพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
สายน้ำเย็นๆครับผมเนาะ
<laughs> ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ